สวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตสวัสดีทุกคนที่กำลังกักตัวอยู่ที่บ้านไม่ว่าคุณจะรอเตียงเข้ามานอนโรงพยาบาลหรืออะไรก็ตามแล้วก็คุณเป็นผู้ป่วยโควิดนะครับก็ขออนุญาตให้กำลังใจทุกคนที่จะผ่านพ้นในช่วงเวลาวิกฤตนี้กับคนไทยทุกคนไปด้วยกันนะครับมีวิธีการตรวจนะครับเราบางคนอาจจะได้รับการส่งเครื่องวัดออกซิเจนที่ปลายนิ้วที่เราเรียกว่า pulse oximeter ติดกับคุณไปที่บ้านเพื่อให้คุณตรวจประเมินออกซิเจนในเลือดของคุณเช้าเย็นหรือว่าบ่อยครั้งที่สุดเท่าที่คุณทำได้นะครับประเด็นที่เราเป็นห่วงของเรื่องโควิดก็คือว่าเชื้อมันจะลงปอดดังนั้นวิธีการที่จะตรวจประเมินในเบื้องต้นว่าเชื้อจะลงปอดหรือไม่นั่นคือการวัดด้วยเครื่อง pulse oximeter ครับผมได้รับเครื่องบริจาคมาแล้วก็ส่งไปให้หน่วยเครื่องมือในการที่จะตรวจเราก็พบว่าเครื่องมือเดียวกันนะยี่ห้อเดียวกันราคาเท่ากันบางเครื่องก็มีคุณภาพที่ดีบางเครื่องก็มีคุณภาพที่ไม่ดีแต่ว่าเครื่องที่มีรับประกันนะใน1ปีหรือว่าเครื่องที่มีชื่อชั้นนำราคาสูงหน่อยนะครับก็มักจะเป็นเครื่องที่ได้มาตรฐานนะครับทีนี้ในกรณีที่คุณตรวจนะครับโดยค่าเฉลี่ยที่เรากังวลนะว่าคุณจะมีออกซิเจนในเลือดที่ต่ำนั่นก็แปลว่าเชื้อจะลงปอดที่เราเรียกว่าโควิด pneumonia หรือว่าปอดอักเสบจากการติดเชื้อโควิดมักจะเกิดใน2สัปดาห์แรกของการติดเชื้อที่เป็นบวกนะครับนะโดยเฉพาะคนที่มีอาการแล้วเราก็นับเลย2สัปดาห์แรกแต่ว่าถ้าคนที่ไม่มีอาการเนี่ยก็นับเริ่มจากวันที่คุณไป test หรือผลเป็นบวกจะดีที่สุดเพราะว่าเป็นวันที่สามารถจะเริ่มนับ1ได้นะครับทีนี้ในกรณีของคนที่ออกซิเจนต่ำเนี่ยเราก็จะแนะนำให้คุณกลับมาโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษาด้วยการใช้ยาอย่างเหมาะสมนะครับซึ่งก็จะมียาหลายขนาดหลายวิธีที่เราจะใช้ในโรงพยาบาลนะครับทีนี้ผมจะมีวิธีการทดสอบออกซิเจนง่ายๆนะครับที่เราเรียกว่า sit to stand test หรือเป็น exercise induced desaturation คือเป็นการทำการออกกำลังกายเพื่อทดสอบดูว่าร่างกายมีออกซิเจนที่ต่ำหรือไม่โดยในเบื้องต้นเนี่ยครับในภาวะพักในคนไข้บางคนที่ไม่มีอาการนะครับวันก่อนเราเจอคนไข้คนหนึ่งซึ่งตอนที่อยู่ในโรงพยาบาลสนามเนี่ยพอในช่วงดึกเนี่ยเขาวัดเครื่องออกซิเจนส่งมาให้เรานะครับปรากฏว่าออกซิเจนเขาวัดได้ประมาณเริ่มต่ำละประมาณ80กว่าละแต่คนไข้ไม่มีอาการนะครับคนไข้ในบางคนเนี่ยสามารถทนภาวะที่ออกซิเจนในเลือดต่ำได้เนาะต้องบอกว่าคนทั่วไปอย่างพวกเราออกซิเจนประมาณสัก97 98 99 แต่ในคนไข้บางคนเนี่ยออกซิเจนต่ำแล้วเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วก็ลืมที่จะแจ้งบุคลากรทางการแพทย์ไปนะครับก็ต้องย้ำว่าถ้ามีปัญหาให้รีบแจ้ง คุณหมอและพยาบาลที่เขาขึ้นเวรเขาดูแลคุณอยู่โทรศัพท์รีบโทรไปนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับโดยทั่วไปเวลาที่คุณนั่งแบบที่ผมนั่งอย่างนี้ครับการวัดเครื่องมือออกซิเจนพวกนี้ก็จะต้องได้ค่าเกินตั้งแต่เกิน96เป็นต้นไปนะครับก็คือ97 98 99 หรือ100แต่ในกรณีของคนบางคนซึ่ง ในระยะพักเนี่ยสมมติว่าระยะพักไม่มีปัญหาแต่เริ่มมีเชื้อลงปอดเนี่ยกรณีแบบนี้จะต้องมีการทดสอบเพิ่มเติมนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีแรกเคลียร์นะครับว่าถ้าคุณมีค่าต่ำแจ้งพยาบาลเลยนะครับแต่นี้เวลาการตรวจคุณต้องตรวจให้ได้มาตรฐานด้วยนั่นหมายความว่าเวลาคุณที่มีค่าต่ำเนี่ยครับ คุณจะต้องมั่นใจก็คือมีการตรวจสัก 2-3 ครั้งจนชัวร์แล้วว่าค่านี้ต่ำนะครับ 2-3 ครั้งก็ห่างกันแค่ประมาณครึ่งนาที1นาทีก็จะรู้แล้วนะครับว่าต่ำหรือไม่ต่ำแล้วก็ให้รีบแจ้งแพทย์หรือพยาบาลที่เป็นเจ้าของไข้ของคุณนะครับให้โทรติดตามดูแลคุณหรือให้คำแนะนำนะครับส่วนในกรณีของคนที่จะทำกระบวนการนี้เนี่ยมีข้อห้ามอย่างเดียวก็คือว่าถ้าคุณมีไข้อยู่คุณควรมาโรงพยาบาลแน่นอนนะครับหรือคุณมีโรคความดันโลหิตสูง นะครับทำกระบวนการนี้ก็จะยิ่งทำให้ความดันสูงอันตรายไปหรือคุณมีชีพจรที่เร็วนะครับซึ่งลักษณะแบบนี้มันแสดงถึงภาวะในเรื่องของความไม่แข็งแรงหรือการติดเชื้อในร่างกายดังนั้นก็ไม่ควรทำนะครับตามข้อห้ามแบบนี้เลยหรือในกรณีที่คุณอายุมากแล้วถ้าทำการลุกนั่งแล้วเกิดล้มหัวเวียนหัวไปก็ไม่คุ้มค่ากันนะครับดังนั้นมีข้อจำกัดพอสมควรในคนที่อายุมากแต่หากคุณไม่มีข้อจำกัดนะครับคุณให้ทำการนั่งเก้าอี้ตาม สไลด์นี้นะครับโดยให้คุณถอดหน้ากากอยู่ที่บ้านยืนเท้าสะเอวแล้ววางมือสองข้างไว้ที่สะโพกโดยสวมเครื่องวัดออกซิเจนไว้ที่ปลายนิ้วอย่างถูกต้องเครื่องพวกนี้ครับเมื่อคุณเปิดไปแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ได้ในระยะเวลาหนึ่งนะครับก็ขอให้คุณ ตรวจโดยทำอย่างถูกต้องก็คือว่าคุณต้องคว่ำมือแล้วเอาเครื่องนี้หนีบแล้วคุณสามารถจะอ่านไอตัวเครื่องนี้ได้นะครับถ้าคุณอ่านไม่ได้แปลว่าคุณใส่ผิดนิ้วหรือว่าหงายมืออันนี้ก็จะเป็นการตรวจที่ไม่ถูกต้องนะครับหลังจากนั้นพอคุณเริ่มเทสนะครับคุณก็ให้ทำการลุกนั่งโดยเฉลี่ยก็คือว่าลุกยืนเนี่ยประมาณ 20-30 ครั้งใน1นาทีนะครับหลังจากนั้นให้คุณทำการวัดออกซิเจนแต่ว่าก่อนทำการวัดเนี่ยก่อนที่จะลุกยืนเนี่ยครับขอให้คุณวัดออกซิเจนก่อนสมมติว่าคุณวัดได้99แล้วพอคุณทำการลุกยืน 20-30 ครั้งใน1นาทีซึ่งก็ถือว่าเร็วเนาะนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องมีความฟิตพอสมควรในการทำนะครับหลังจากนั้นปุ๊บพอครบ1นาทีคุณก็หยุดแล้วก็มาวัดดูว่าออกซิเจนคุณเนี่ยต่ำลงไปกว่าเดิมจากจุดตั้งต้นเกิน 3% ไหมถ้าเกิน 3% แล้วทำครั้งที่2ก็เกิน 3% นะครับโทรหาพยาบาลได้เลยนะครับว่าตอนนี้คุณเริ่มอาจจะมีเชื้อลงปอดไปเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนในกรณีของคนที่ทำยังไม่ถึง1นาทีหน้ามืดเวียนหัวแล้วก็ชีพจรเกิน120ไปแล้วขอให้คุณหยุดทำนะครับหรือว่าทำยังไม่ครบ1นาทีเลยออกซิเจนต่ำไปแล้วเรียบร้อยกรณีลักษณะนี้ครับก็จะเป็นข้อบ่งชี้หรือข้อสงสัยว่าคุณอาจจะมีเชื้อลงปอดนะครับและต้องย้ำว่าในบางคนนะครับเชื้อลงปอดไปแล้วไม่มีไข้ก็ได้เพราะคุณอาจจะกินยาลดไข้หรือว่าสุขภาพในร่างกายของคุณอาจจะยังไม่ได้สมบูรณ์ 100% ดังนั้นเนี่ยตัวที่ใช้ในการประเมินความรุนแรงเนี่ยคือตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เลยส่วนกรณีวัดไข้นะฮะก็เป็นอีกกรณีหนึ่งที่จะช่วยในการวัดได้แต่อย่าลืมว่าโควิดในหลายๆคนเนี่ยครับเขาฉีดวัคซีนมาแล้ว สามารถที่จะลงปอดได้แต่ก็น้อยแต่ว่าไข้ก็อาจจะไม่มีดังนั้นเนี่ยเราใช้ทั้ง2ตัวเป็นตัวประกอบในการที่จะติดตามนะครับหากวันนี้ท่านได้รับการติดตามที่บ้านแล้วมีปัญหาขอให้แจ้งแพทย์เจ้าของไข้หรือพยาบาลที่เป็นพยาบาลเจ้าของไข้ที่ดูแลคุณอยู่นะครับขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ